3 ดีลที่ ปิด ไปแล้วอย่างเป็นทางการนะครับอาร์ม เอาแบบว่า วิเคราะห์กันเลยว่า มันอะไรยังไงอาร์ม สำหรับตลาดนี้พอใจมากน้อยแค่ไหนในมุมของเด็กผี
ถ้าตลาดนี้เต็ม10คะแนนนะครับ ส่วนตัวผมนะผมให้
อืม
6.5 อยู่ ท่านผู้ชมให้เท่าไหร่นะครับแฟนเชลซีลงคะแนนได้นะเต็ม10อ่ะให้เท่าไหร่เด็กผีลงคะแนนมาเลยหรือว่าทีมอื่นก็จัดมาได้เลยนะครับเต็ม10นะให้เท่าไหร่ส่วนตัวผมให้แค่ 6.5 เพราะว่า มาเลเซียเนี่ยไปเซ็นมา ไป hijack มาจาก โอลิมปิกลียงอันนี้ถือว่าดีเลยผมชอบแนวทางในการไป hijack มานะ แต่ว่ามันเป็นดีลที่พอเข้าใจได้ว่าแมนยูมีโอกาสจะไปเอามาได้ ราคาค่าตัวไม่ได้แพงแล้วก็ตัวนักเตะเนี่ย มีความคุ้นเคยกับเอริกเทนฮากอยู่แล้ว ก็คือเคยเจอกับเอริกเทนฮากมาแล้วตอนแข่ง เอเรดิวิซีลีกนะครับที่เนเธอร์แลนด์
อืม
ไปเอามา14ล้าน อันนี้คือไม่รวม add-on นะเป็นเงินต้นอย่างเดียว14ล้าน ดีลที่2คริสเตียนอีริกเซนอันนี้เป็นการเซ็นฟรี ก็เลือกระหว่างเบรนท์ฟอร์ดกับแมนยูซึ่ง ถ้าเกิดไม่ติดเรื่องของที่อยู่อาศัยเนี่ยยังไงซะอีริกเซนก็มีโอกาสเลือก แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอยู่แล้วถูกไหม นะครับเขาจะไม่มาอยู่แมนยูก็เหตุผล อย่างสองอย่างก็คือเรื่องของที่อยู่นะฮะอาจจะอยากอยู่ลอนดอนตู่อาจจะอยากอยู่ลอนดอนต่อหรือเปล่าหรือ ที่แมนยูไนเต็ดอาจจะไม่ได้การันตีให้แต่สุดท้ายถ้าเราคิดจากเหตุผลทั้งหลายทั้งมวลเนี่ยยังไงเขาเลือกแมนยูอยู่แล้วอันนี้ก็เป็นการเซ็นฟรี ก็ยังถือว่าแมนยูอ่ะ2ดีลนะใช้เงินแค่14ล้านอยู่ ดีลต่อมาลีซานโดมาติเนส
อืม
ทีม scout แมนยูเนี่ยเสนอเปาตอเรสให้แต่เอริกเทนฮากเขายืนยันว่าถ้าเกิดไม่ได้ทิมเบอร์อ่ะก็ต้องเป็นลิซานโดมาติเนสซึ่งดีลนี้ ไปแข่งกับอาร์เซนอลเนี่ยยื่น bid ไปก่อน ผมจำไม่ได้ว่า40หรือ45ล้านนะยื่น
40
bid ไปก่อน
40 40 40
40 ใช่ไหม bid แรกอ่ะพออาร์เซนอลยื่นไปเสร็จปุ๊บแมนยูก็ใช้วิธีเดิมกับในดีลของมาเลเซีย <laughs> คล้ายๆแบบไปลอกการบ้านเขาอะแล้วก็ไป bid แข่งนะฮะ สรุปคือก็ได้ตัวมาแต่ว่าดีลนี้ต้องชมอย่างหนึ่งคือ แนวทางในการทำงานเนี่ย เขาเลือกจะเอาตามความต้องการของผู้จัดการทีมซึ่งนี่เป็นเรื่องดีแต่ว่าตัวนักเตะเป็นศิษย์เก่าของเอริกเทนฮากและที่อาแจกนี่มีเอ็ดวินฟันเดอร์ซาทำให้ดีลมันง่ายด้วย
อืม
ทำให้ดีลมันง่ายด้วยทำให้การเจรจามันราบรื่นด้วยเพราะฉะนั้นได้มา3คนมาเลเซียเนี่ย14ล้านอีริกเซนเนี่ยเซ็นฟรีลิซานโดเนี่ยราคาค่าตัวถ้าไม่นับ add-on ก็ประมาณ50-55ล้านประมาณเนี้ย รวมกันใช้เงิน มันยังไม่ถึง70ล้านเลย
อืม
มันยังไม่ถึง70ล้านเลยในขณะที่ดีลหลักอย่างเฟรงกี้เดยองเนี่ยยังคงค้างคาอยู่ แล้วก็ในดีลอื่นเนี่ยไม่ว่าจะเป็นตัวรุกหรือแม้กระทั่งแบ็คขวามันก็ขึ้นอยู่กับดีลขาออกตัวรุกเนี่ยขึ้นอยู่กับคริสเตียโนโรนัลโดแบ็คขวาเนี่ยขึ้นอยู่กับวานบิซาก้าดังนั้นสถานการณ์มันก็เลย เสริมมาได้แค่3คนแล้วถามว่า3คนน่ะ นะครับ3คนน่ะ จะสามารถเข้ามาช่วย ยกระดับของแมนยูได้มากมายขนาดไหน นะครับในมุมมองผมนะอีริกเซนเนี่ย โอเคเขาเป็นนักเตะที่ฝีเท้าดีมีประสบการณ์มาแล้วนะครับเล่นในเกาโชเล่นในพรีเมียร์ลีกฝีเท้าเนี่ยการันตีได้ระดับหนึ่งสำหรับอีริกเซนแต่อายุก็เยอะ อายุเยอะอีริกเซนเนี่ยพอสมควรแล้วนะแล้วก็มีเรื่องของ หัวใจที่เราก็เสียวๆ แต่ว่าเจ้าตัวเนี่ยเขาเล่นได้ตามปกติแล้วนะครับ
อืม
แต่คือถามว่ามาปุ๊บเนี่ยจะเป็นตัวจริงเลยไหมผมมองว่าคงเป็นตัว rotation ได้ และอาจจะเป็นตัวจริงได้บางนัด อีริกเซนน่ะมันก็ ไม่ได้เชิงแบบมาปุ๊บแล้วเป็นตัวจริงทุกนัดอ่ะ นึกภาพออกไหมในมุมมองผมนะอีริกเซนน่ะ
อืม
มาลาเซียอันนี้กับเด็กแย่งตำแหน่งกับชอลิซานโดมาติเนสนี่ก็ต้องมาวัดว่าจะเล่นในพรีเมียร์ลีกเป็นยังไงบ้างนะครับเพราะว่าตอนนี้ก็ยังมีคนสงสัยเรื่องของ
ส่วนสูง
ส่วนสูงอยู่แต่มันก็ยังดีอย่างหนึ่งคือมันมีสถิติในลีกเนเธอร์แลนด์ว่าเฮ้ยเขาเล่นลูกกาอากาศได้ดีชนะคู่แข่งได้อันดับหนึ่งของลีกนะถ้าเกิดเทียบตำแหน่งต่อตำแหน่งที่
อืม
70.8% แต่3คนเนี้ยเอาตรงๆนะ
ครับ
มันยัง ไม่ค่อยแบบ เสริมแบบว่าดูไอ้นี่สักเท่าไหร่อ่ะมันดูจะเป็นการที่เทนฮากอ่ะพยายามจะ
อา
พลิกฟอร์มของไอ้พวกตัวเก่าๆมากกว่า
อืมๆๆๆ
ผมเลยให้แค่ 6.5 อยู่นะตอนนี้นะครับมันต้องมีอีกสักคนหรือ2คน ที่จะเข้ามาช่วย นะตอนนี้ก็ยังคงเป็นเฟรงกี้เดยอง ที่เทนฮากตามข่าวคือเขาจะรอเขาจะยังคงรออยู่นะครับเฟรงกี้เดยองเนี่ยสำคัญกับเขามากนะแต่แฟนบอลก็เบื่อแล้วนะ <laughs> ใครเบื่อกดไลค์มานะครับ แล้วก็ตัวรุกวัดกันเลยว่าถ้าเกิดโดไปคงจะไปเอาแอนโทนีมานี่ก็มีข่าวมาจากฟากสเปนก็คือเมมฟิสเดปายนะฮะแต่ก็ยังไม่ได้รุนแรงเท่ากับแอนโทนีที่ณปัจจุบันเนี่ย
ครับ
เอเย่นเขาบินมาที่แมนเชสเตอร์ไม่รู้เหมือนกันว่าคุยไปถึงขั้นไหนนะครับส่วนแบ็คขวาก็มีข่าวกับ
อืม
ดุมฟี่แล้วก็เมื่อคืนนี้ปาวาซึ่งผมดูแล้วปาวา ไม่ค่อยมีน้ำหนักเท่าไหร่นะแต่ดุมฟี่นี่มีโอกาสก็ขึ้นอยู่กับดีลขาออกอยู่ขึ้นอยู่กับดีลขาออกอีก
ครับ
ประมาณนี้ยังไม่ค่อยพอใจอะไรขนาดนั้นยิ่งอยากให้เสริมอีกสักคนสองคน ที่จะเข้ามาช่วยยก
อืม
อืม
ระดับมากกว่านี้
ครับก็เอาจริงพออาร์มพูดอย่างเงี้ยมันเห็นด้วยเลยนะว่า3ตัวที่ซื้อมาโอเคเราดีใจที่ได้ตัวใหม่แต่ว่า พออาร์มพูดน้ำหนักมันใช่เลยตรงที่ว่ามันไม่ได้เหมือนกับซิตี้ซื้อฮาแลนด์คือเข้ามาปุ๊บแม่งรู้เลยใช้ตรงไหนจะทำให้ทีมดีขึ้นยังไงแต่ว่าอันเนี้ยเข้ามามันก็ยังต้องมาวัดกันว่ามันจะ เป็นตัวจริงได้เลยไหมเล่นได้เลยไหมอะไรอย่างเงี้ยแล้วทีนี้พี่เบนซ์ เห็นด้วยไหมพี่หรือว่ามีทัศนะที่แบบว่ามันแตกต่างอะไรไปยังไงบ้างพี่สำหรับการเสริมทัพของแมนยู
ครับ เอาจริงๆอ่ะเริ่มที่มาเลเซียก่อน ผมอ่ะคิดว่าที่ดูจาก ที่ pre-season มานะผมมาเลเซียต้องใช้เวลาพอสมควรด้วยประสบการณ์แล้วก็ การที่เขายังอายุน้อยนะแล้วก็ไม่เคยเล่นบอลพรีเมียร์ลีกมาก่อนจริงๆอ่ะตั้งแต่เดอะแมตช์แล้วอ่ะอาร์มได้ไปดูอยู่แล้วนี่ใช่ไหมจริงๆก็ดูเวอร์ๆเหมือนกันนะที่ไปเล่นยงเล่นยากแต่เข้าใจแหละคือเขาก็ตื่นสนามมาเปิดตัวที่ไทยด้วยซ้ำอ่ะแต่ <coughs> ถ้าดูจากสถิติอ่ะตอนที่เล่นมาที่ลีกของฮอลแลนด์อ่ะเรารู้แหละว่าเขาโอเคแต่คุณภาพคุณภาพอ่ะของลีกฮอลแลนด์กับลีกในพรีเมียร์ลีกอ่ะมันแตกต่างกันชัดเจนถามว่าเขาอาจจะมีสถิติที่ดีแต่ว่าตอนนี้เราเอาจริงๆอ่ะ ยังไม่ต้องไปเทียบกับชอหรอกเราเทียบกับอเล็กเตเลสก่อนดีกว่า
อืม
เราพูดกันตามตรงถ้าพูดกันตามเนื้อผ้าแต่ว่าในอนาคตอาจจะดีกว่าก็เป็นไปได้เหมือนกันนะฮะคือผมมามองไว้ว่าอันนี้เป็น New Evra แล้วกันด้วยในกับ character รูปทรงหรือว่า ลักษณะของเขาในการสไตล์การเล่นเพราะว่าเป็นคนที่เกมรุกเล่นได้และเกมรับก็ถือว่าทำได้ดีเหมือนกันแอนโทนีถึงขนาดถามเทนฮากตอนที่เจอเมื่อฤดูกาลก่อนว่าไอ้นี่มันใครวะทำไมแบบกัดไม่ปล่อยเลยแต่ผมก็รู้สึกว่ามันเป็นเกรด rotation นะครับแล้วก็ new deal นี้ก็คือเป็นดีลที่แบบไป hijack ลียงเข้ามาอันนี้คือเป็นดีลที่โรมาโน่โคตรพลาดเพราะโรมาโน่ here we go แล้วนะ here we go เรียบร้อยเลยผมจำได้เลย here we go เรียบร้อยนะฮะสุดท้ายแล้วอ้าว here we go เพราะว่าลียงจ่ายเงินไม่ได้แมนยูก็เลยไป hijack แล้วก็ดึงมาอันนี้คือต้องใช้เวลาผมมองว่าเป็นเกรดสำรองก็ นึกถึงสมัยก่อนที่แมนยูซื้อแบบพวกแบบโอแบตองอะไรมาอย่างนั้นนะผมรู้สึกแบบนั้นนะมันเป็นเกรดตัวสำรองแล้วก็ต้องมาวัดในอนาคตแต่ว่าเป็นดาวรุ่งที่ดูดีมีทรง
อืม
อีกเคสหนึ่งคือคริสเตียนอีริกเซนจริงๆผมชอบนะดีลนี้คือชอบมากๆคือชอบส่วนตัวตั้งแต่ตอนที่อยู่กับสเปอร์และแมนยูเคยอยากได้ตั้งแต่สมัยอยู่กับสเปอร์แล้วแต่ว่าดีลมันก็ไม่ได้เกิดขึ้นเขาก็ย้ายไปอินเตอร์ซะก่อนแต่ก็พอมีปัญหาเรื่องของโรคหัวใจมันก็เลยทำให้เดินดีลนี้ช้าไป <coughs> นะฮะ ผมว่าเขาจะมาช่วยเติมเต็มกับบรูโน่ แฟร์นันเดสได้ดีนะแต่เราพูดกันตามตรงก็คือมันก็เป็นเกรดมา rotation ตัวสำรองอีกอยู่ดีเพราะยังไงไงบรูโน่ก็ต้องลงก่อนอยู่แล้วด้วยความที่แบบเขาอาจจะเป็นกัปตันทีมก็ได้ซึ่งเทนฮากก็ยังแบบไม่ได้การันตี
อืม
100% ว่าปลอกแขนอยู่กับแม็กควายหรือใครนะซึ่งโดยรวมมันก็ถือว่าเป็นคนที่มาเปลี่ยนเกมดีเพราะว่าก่อนหน้านี้แมนยูมันขาดคนสร้างสรรค์เกมคือถ้าเกมไหนบรูโน่เหมือนกับหัวร้อนอ่ะแล้วก็แบบฟอร์มหลุดออกทะเลไปแมนยูจะรู้สึกแบบ ขาดคนสร้างสรรค์เกมไปเลยคือแบบจ่ายบอลเกินขาดเกินเกินแต่อีริกเซนมีความนิ่งไงแล้วก็มีประสบการณ์ในพรีเมียร์ลีกดีอยู่แล้วเคยเล่นทั้งแบบ <coughs> อาแจ็กซ์มาในฮอลแลนด์เล่นที่เกาโชมาก็คว้าแชมป์เกาโชมาแล้วก็มีประสบการณ์กับสเปอร์มาผมว่าในการสร้างสรรค์แล้วก็
อืม
create เกมเนี่ยอีริกเซนทำได้ดีแล้วก็มีลูกยิงกงยิงไกลที่จะช่วยได้ดีแต่ถามว่า มันก็ไม่ได้ว้าวอะครับแต่ถือเป็นดีลที่รู้สึกว่าเฮ้ยโอเคที่ดึงมาแต่มันก็รู้สึกโอ้โหเหมือนกับความรู้สึกที่ผมเทียบกับเชลซีแล้วกันว่าโหได้คาริดูคูลิบารี่มาคนจะรู้สึกว่าเฮ้ยอันนี้มันของดีว่ะเนี่ยคือของดีเอามาแล้วใช้ได้เลยแต่อีริกเซนคำถามคือว่า
อืม อืม อือๆ
แล้วเอามาแล้วลงเล่นแทนใครอะ ยังไงก็ต้องบรูโน่ก่อนก็เป็นเกรดตัว rotation ไปซะก่อน ลิซันโดมาติเนสครับนี่ก็เป็นอีกหนึ่งดีลซึ่งเทนฮากดูแล้วก็น่าจะเอาเล่นเป็นเซนเตอร์แหละ ไม่น่าจะเล่นกลางรับฝั่งขวาใช่ไหมฮะ <coughs> เขาก็เล่นได้ ฝั่งซ้ายเขาก็เล่นได้นะฮะตรงกลางเล่นได้แล้วก็กองกลางตัวรับเขาก็เล่นได้เพราะฉะนั้นผมว่าเป็นแบบนักเตะสารพัดประโยชน์ แต่ประเด็นคือว่าถามหน่อย แล้วเขาจะเล่นตรงไหนเป็นตัวจริงหรือเปล่า หลักๆเลยถ้าเป็นเซนเตอร์ยังไงวารานยืนหนึ่งถูกป่ะ
อืม
อาจจะเป็นวารานกับเลิฟหรือแม็กควายกับลินเดเลิฟก่อนหรือเปล่ายังตอบไบยี่เลยก่อนหรือเปล่าแต่มาติเนสมายังไงก็ไม่ควรลงเป็นตัวจริงก่อนเพราะว่าเรารู้แหละว่าเขาเป็นสาย
อาๆๆ
stopper จ๋าๆเลยเป็นหลังถนัดซ้ายด้วย
ครับ
<coughs> นึกถึงแบบพวกแบบกาเบรียลไฮเซ่สมัยก่อนอายาล่าหรือมาสเคราโนอย่างเงี้ยแต่นักเตะที่ไม่เคยแบบ
อือๆๆ
เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ไม่เคยแบบมีประสบการณ์ในบอลอังกฤษมาเลยอ่ะผมกลัวว่าถ้าลงไปแรกๆแล้วแบบจังหวะจะโคนมันไม่ได้อ่ะทุกอย่างมันจะพังแล้วแบบนักเตะจะเสียขวัญกำลังใจผมเลยอยากจะบอกว่าเพราะฉะนั้นเนี่ยประเด็นเนี้ยเราก็มองว่ามันก็ยังไม่ได้ปังมากถึงแม้เทนฮากจะชอบก็ตามนะย้ำว่าถึงแม้ว่าเทนฮากก็จะชอบก็ตามแต่3คนที่เอามามันไม่ได้การันตีตัวจริงสักคนเลยนะ อันนี้จากมุมมองของผมนะแต่ถ้าสมมติว่าแมนยูเนี่ยได้ เฟรงกี้เดยองอย่างที่เมื่อกี้อาร์มได้พูดไปแล้วอันนี้โอเคเกรดตัวจริงแน่นอนเฟร็ดแม็กก็จะต้องหลุดเป็นสำรองสักคนหนึ่งอยู่แล้วแต่เรารู้ว่าเดยองเนี่ยมันไม่ติดที่บาร์ซ่ามันติดที่เดยอง
อืม
ถูกไหมฮะหรือจะเป็นแอนโทนีก็ขึ้นอยู่กับโรนัลโดหรือจะมีข่าวซึ่งแมนยูมันมีข่าวเยอะเว้ยแบบว่า ปาวาดุมฟรีซาซาคาราซิชแม่งมีข่าวทุกคนเยอะแยะมากมายคือแบบดึงเข้ามารวมกันแต่ณตอนเนี้ย
อืม
<coughs> ประเด็นหลักเลยคือ3คนนี้สำหรับผมมาผมให้แบบประมาณพอๆกับอาร์มอ่ะ 6.5 ไม่ก็7สำหรับผมนะส่วนตัวเพราะยังรู้สึกว่าไม่ได้ว้าวถ้าไปเปรียบเทียบกับ อย่างสเปอร์อย่างอาร์เซนอลได้กาเบรียลเคซุสอย่างเงี้ยเอ้ยอันนี้คือแม่งตอบโจทย์ว่ะ
โอ้โฮ
ชัดเจนว่าโอ้โหอาร์เซนอลเสริมมาอย่างเถื่อนฟาบิโอวิเอล่าเนี่ยโอ้ยโอ้ตัวของดีเลย FC ปอร์โต้ได้ กาเบรียลเคซุสมายิงเอายิงเอาโหยิงแบบ
อืม
สุดๆอ่ะคือฟอร์มดีมากคือแบบสำหรับที่ซิตี้เสียดายเพราะฉะนั้นผมว่าแมนยูต้องเสริมอีกแค่นี้ไม่เพียงพอครับ
ครับ
เพราะว่าคุณอย่าลืมว่าสเปอร์อาร์เซนอลเสริมดีเชลซีก็กำลังรุกอย่างเต็มที่ที่จะเสริมแล้วเสริมอีกเสริมแล้วเสริมอีกแล้วเดี๋ยวเราเข้ามาอัปเดตใน
อา
part ของเชลซีกันของผมประมาณนี้ของแมนยูครับ